อันนี้ไกด์ให้นะคะ เพราะว่าบางคนนะไม่รู้ด้วยกันซ้ำว่าการกินข้าวเหนียวหมูปิ้งมันได้สารอาหารอะไรบ้าง แน่นอนได้อร่อย <laughs> มันอร่อยเนาะเด็กๆชอบนะคะ ซึ่งเรน่าก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน แต่การกินข้าวเหนียวเนี่ย ถ้าเป็นวัยของเราอะเราต้องเบรกคาร์โบไฮเดรตลดลง ต้องทำความเข้าใจนะคะว่าข้าวเหนียวคืออะไร ข้าวเหนียวคือคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตก็คือข้าวแป้งน้ำตาล นะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอาหารเหล่านี้ มันเกี่ยวกันกับอะไรกับอาหารกับ มันคือเกี่ยวอะไรกับเบาหวานเกี่ยว 100% จ้ะ ที่มันเกี่ยวเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะคนส่วนใหญ่ที่กินอ่ะ เรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะมากกว่าอย่างอื่น มากกว่าหมวดหมู่อาหารอย่างอื่น ซึ่งเรามีอาหาร5หมู่ใช่ไหมแต่ไม่ใช่หมู่ที่1หมู่ที่3หมู่ที่7ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะ อาหารหลัก5หมู่เนี่ยจริงๆแล้วเราก็กินไม่ถึงหรอก อันนี้แชร์จาก